สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า KAWASAKI ZX25R ฮะรถคันนี้ครับ เป็นรถปี 2021 เลขไมล์ 9,000 กิโลเมตรแท้เป็นรถใช้มือเดียวมาพร้อมกับของแต่งสภาพสวยเหมือนใหม่ป้ายแดงจะสวยแค่ไหน มาชมเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะฮะมาดูกันครับ 9,504 กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากลูกค้าให้ดูทุกคันล้วนไมล์ครับสวยใสไม่มีรอยนะครับกุญแจครบ 2 ดอกแผงคอบนเดิมสวยครับไม่มีรอยเช่นเดียวกันหัวโช้คสวยไม่มีรอยขันรอย service ประกับไฟฟ้าครับตัวหนังสือไม่มีละลางปลอกแฮนด์เดิมตุ้มไปแฮนด์เดิมครับมือคลัตช์เป็นแบบก้านเหลี่ยมมือเบรกก็ก้านเหลี่ยมครับไม่คดไม่งอปรับระดับได้นะฮะประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีละลางนะครับชุดสีถังเดิมสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบฝาถังสวยครับไม่มีรอยสติ๊กเกอร์กันถังจากโปรกิฟตัวถังไม่มีบุบและรักยิ้มครับเบาะนั่งเบาะซ้อนครับเป็นหนังเดิมไม่มีขาดไม่มีรูครับ fairing ด้านท้ายสวยครับสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนนะฮะ ด้านหน้าครับมาพร้อมกับชิวหน้าแต่งทรงสูงครับนี่ฮะลายแล้วก็มีขอบลายคาร์บอนแบบนี้นะครับจมูกด้านหน้าครับจมูก ram air เป็นคาร์บอนแท้นะครับเป็นของแต่งนะครับ ไฟหน้าครับเป็นแบบ Full LED นะครับแทบไม่มีรอยหินเลยครับบังโคลนหน้าเดิมครับไม่มีแตกร้าวนะฮะ นะครับยางหน้าครับเป็นยางเดิมติดรถมาจากศูนย์ครับขอบล้อด้านหน้าไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับจานเบรกด้านหน้าก็ต้องบอกว่า เป็นแค่รอยจริงๆครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับกระบอกโช้คถึงคาลิปเปอร์ครับเป็นแบบ Dead Mount นะฮะไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะฮะคันนี้มาพร้อมอากาศหม้อน้ำแต่งนะครับคอท่อสวยครับนี่ฮะเป็นรถ4สูบนะครับคอท่อสวยไม่มีบุกกระแทกด้านหน้าด้านข้างนะฮะอกล่างแนบสนิทชิดทุกจุด fairing ฝั่งขวาครับสติ๊กเกอร์เต็มครับไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวแน่นอนครับ อันนี้ครับกันลมด้านข้างครับนี่ครับไม่มีรอยล้มเช่นเดียวกันนะครับแคนเครื่องฝั่งขวาครับ ไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะฮะพักเท้าฝั่งขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเบรกหลังนะครับไม่คดไม่งอครับคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจาก Burnout ครับเป็นไทเทเนียมแบบ slip-on ฟังเสียงท่อคันนี้กัน อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นไง นี่ครับ ขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับผมไม่มีสะดุดเลย สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างครับจานเบรกด้านหลังครับต้องบอกว่าเป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับยางหลังครับอยู่ที่ประมาณ 80% นะครับคันนี้ครับมาพร้อมกับท้ายสั้นแต่งไฟท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับอ่ะมาฝั่งซ้าย นะครับยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆติดรถจากศูนย์นะครับขอไปครับคันนี้เป็นโซ่แต่งด้วยนะครับเป็นโซ่ O-ring นะครับจาก RK นะฮะสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบพักเท้าฝั่งซ้ายครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอนะฮะ นี่ครับกันล้มฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอย fairing ฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มล้มแปะนะครับสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวนะฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้ายมาดูกันเลยครับ แห้งๆใสๆครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีนี่ครับดูใกล้ๆนะครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์เลยเอาละครับ คันนี้เราเปิดราคาไว้เท่าไหร่นะครับเราเปิดราคาไว้อยู่ที่ 199,000 บาทเท่านั้น ดาวน์เริ่มต้นเพียง 47,700 บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศและที่สำคัญครับ ค่าโอนก็ฟรีเงินสดลดได้อีกนะครับรับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะฮะและที่สำคัญครับการันตีเลขไมล์แท้ทุกคันพร้อมบริการการขายที่คุณต้องประทับใจแน่นอนคุณมาเถอะครับ Thundersuperbike นนทบุรีเราจะดูทุกท่านให้ดีที่สุดนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ